เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของประธานหอพวกเรากันดีกว่าครับ
เริ่มที่พี่อ้ายของโนก่อนเลย
ปรบมือครับ
ดังกว่านี้นะครับ
คือ ในฐานะประธานหอสาม หอที่หน้าตาดีที่สุด พวกเรามักถูกตราหน้าว่าเป็นหอที่มีดีแค่หน้าตาโดยเฉพาะ จากพวกเด็กหอสอง แต่พวกเราก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะนั่นมันคือจุดเด่นของหอสาม แต่เราถูกคัดเลือกมาในกติกาเดียวกัน สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ พวกเราชาวหอสาม ไม่เคยมองว่าพวกมึงเป็นศัตรูเลย บางครั้ง ก็พากันชื่นชมในความสามารถของเด็กหอสองเลยด้วยซ้ำ เข้าใจ ว่ามันเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นทำให้พวกเราทั้งสองหอไม่ค่อยลงรอยกัน แต่นี่มันคือยุคพวกเราแล้วไงพวกมึง ไอ้ศักดิ์ศรีบ้าๆบอๆอ่ะ ทิ้งมันไปบ้างก็ได้ มันจะมีสิ่งที่สำคัญกว่านี้อีกเยอะ
คืออะไรอ่ะพี่อ้าย
พวกเราควรรัก และสามัคคีกันมากกว่า
นี่มึงบอกรักกูทางอ้อมเหรอ
กูไม่ได้บอกรักมึง กูบอกให้ทุกคนรักกันนะฮะ
สาบานว่าไม่ได้เตรียมมา
เออ กูพูดอะไรไปกูยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
ต่อไป เป็นคิวของพี่สงครามประธานหอสองของผมครับ
กฎก็คือกฎ จะให้ยกเลิกก็คงยาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ จากงานในวันนี้ เราได้เห็นแล้วว่าชาวหอสองและหอสามอยู่ร่วมกันได้ อย่างมีความสุข
งั้นเราก็เข้าเอาหอไหนก็แล้วสิพี่
ไม่ อย่าให้กูรู้นะว่ามีเด็กหอสองไปขึ้นหอสามอีก ถ้ากูรู้ มึงโดนดีแน่ กูห่วงมึงอะ อ่ะมองอะไรครับกิน
กินแล้ว